มันน้ำมันน้ำดีที่ประ
หลวงปู่เว้าเรื่องตอนหลวงปู่ไปเอาไม้แล้วดึงขึ้นบ่ขึ้นนั่นแหม ให้หนูฟังแหน่
เอาก็บ่ได้เว้าอีหยัง เพิ่นเอารถไถไปก็บ่ได้เว้าอีหยังดอก ก็ว่า เอ๊ะ ที่บ่เว้าบ่ว่าก็ได้ ก็บ่ได้ประมาทดอก ก็เว้าอยู่นี่ บ่ต้องประมาทจังเด้อ คันแม่นอีหลี บ่ได้ลืมบุญลืมคุณดอก เฮ็ดจังไหนมันก็บ่ขึ้น โซ่ก็ขาด สลิงก็ขาด รถก็พัง ก็เลยมันเอา มันเดิก มันสิเดิกแล้วเด้ มันเป็นแต่ภาษาบอกมาเอาใหม่ บ่ได้ประมาทจังเด้อ เพิ่นสิว่า เอานี่ไปจุดธูปจุดเทียนไป ยุงก็กัด หินก็กัด มันสิเบื่อแล้ว
<laughs>
ไปเลย
บ่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
หลายเที่ยวนี่บ่ไปเที่ยวไหนก็เจ้าของบ่ ไปยามใดก็คือบ่บอก ไปยามใดก็บ่บอก ก็คือลองเบิ่งเลยนะ พอ
บ่บอกเพิ่น
ไปแม่
บ่บอกว่าไง
ให้แล้วธุระ
ไปบ่ได้ก็บ่ขึ้นบ่เทื่อ
พอมาอยู่ เพราะว่าก็ไปก็เขานี่บ่บอก เพราะว่าลองเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นป่าน้ำ ป่าเซาะ ป่าขะยูงเนาะ แต่ก่อนมันแบบขังเถอะแล้ว
หลวงปู่บอก พ่อใหญ่บอกถิ่นของไผของมัน เพิ่นว่า
แต่ก่อนสมัย 20 ปี แต่ก่อนผีโป่งสู่อึด เดี๋ยวนี้มันจะมีผีโป่ง
เดี๋ยวนี้บ่มี
20 กว่าปีนี่มาเอาไปเอาอยู่ มันเขาเอิ้นว่าอีหยังอะ สร้อยที่มันเข้าไปในขะยูง สร้อยไปในขะยูง ในขะยูง มันแต่ก่อน
เอากระสอบมาเก็บเลยพ่อเอ้ย
สร้อยขะยูงมันส่วนมากมันก็จะมีงู มีแข้ มีหยังกันสมัยนั้น เจ้าที่เจ้าทางเขาถืออึดบ่
ผีโป่งเป็นจังได ผีโป่งหนูเกิดบ่ทัน
มันมีอยู่บ่เด่น
มันเป็นจังได
มันเบิดแล้ว หมดแต่ 20 ปี
มันน่ะ
ก็เฮาไปหาอาบน้ำจริงๆ มันยังก็จอมๆๆๆ เนาะ ผมเจอมันก็ร้องเพลง เจอมันก็ฮ้อง คันได้เห็นคนเนาะ คอหักไปแล้ว เจ็บแท้ๆ อ่ะ
เป็นคนให้เห็นเลยเด้ ทั้งเว้นแล้ว
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันได้ป่าได้ดง ส่วนมากเขาก็จะผีโป่ง